เอาเจ้าครับ
เปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัว
จังหวะแรกก็เสียเลยครับ
เฮ้ยเปลี่ยนตัว
ออฟชาคิดครับ
เฮ้ยเสียสามเที่ยวเปลี่ยนเลยนะ
เอาครับ พี่จุน วนแล้วยังไม่เจอคืนกลับมา โดนดักไม่ได้ครับ นคก
ไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาสไงไอ้บาส
โอ้โห
ใช่ใช่
เล่นด้วยกันก่อนครับ มาครับที่โดแล้วก็โดโด ออกมาติดกระตากตัดได้ตามสักดาไม่ถึงครับว่า ออกด้านข้างมาที่ทางด้านก้องสุรินทร์ จ่ายเข้าในที่เจ้าตั้ม ได้ออฟชาคิดครับ คืนมาที่จุ้ย
ซ้ายซ้ายมาซ้าย
เอครับได้ของบอลตีออกมาที่ชน กระตัก ออกมาที่ออฟชาคิด มองเพื่อนข้างในยังไม่มีใครและหยอดมา
สวย
ที่ทางด้านออฟกอฟครับดักไม่ได้ เยเนอร์ หนึ่งครึ่ง ยังไม่ออกครับเกี่ยวมาออฟชาคิดดักได้ลูกนี้ตวัดจิกลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งไม่ได้ครับจูโน่
สวยปอนสวยสวย
เราได้เตะมุมครับสำหรับทางด้าน TNA ครับ โดยเจ้าอ้น
ไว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 
มาจะตอบ
สวย
ทิ้งกับ โอ้โหโดนตัดไปแล้วครับ ดึงมา ให้กับ
บอลนิ่มอาจารย์บอลนิ่มเปล่า แป๊ะแป๊ะอาจารย์จานเปล่าอาจารย์เปล่า
ดูพี่จุนด้วย
บอลมันนิ่มเปล่า นี่ข้างหลังพี่อาจารย์ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย บอลนะบอลหน่อยน้อง
เราได้ทุ่มครับ ออฟชาคิด มาที่เจ้าอุ้ยครับ พิยานาพิกุล มาที่ทางด้านเจ้าต้อม มาที่ออฟชาคิด ตั้มศักดา คืนมา
สวย
นี่ทำชิงสวยเลยครับตั้มศักดาในกรอบกิโลและตวัดยิงลูกนี้ยังติดอสอกครับมงชงไปทีที่ตะโคกคืนกลับมา
อ้อนอ้อนอ้อนข้างนอกข้างนอกได้เออ
ออกมาที่เจ้าอ้นครับ
สวยพลิกเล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 ย
มาที่เจ้าตาก จ่ายทะลุช่องนะโคกไม่ถึงครับโดโดดักไว้ได้ครับเอาละครับมา
ตากสวยสวย
จังหวะเข้าทำของ TNA เริ่มมีประสิทธิภาพ
พลิกเลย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 
กล้องสุรินทร์ครับจ่ายตัดเข้าในมาที่เจ้าก๊อฟ
เล่นบอลเล่นมาพลิกเลยเออ
นิดหนึ่งครับหมุนหนึ่งรอบจะปอนไปแซงนิดนึงแต่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับเอาครับคืนกลับมานี้ยังอยู่ที่เจ้าก๊อฟครับทางด้านรักผมเพง
สวยอ้อนสวย